โอ้โห ดูดิเทนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมอะนั่นน่ะโอ้โหเขาปีนแบบว่าหลังคาได้ยอดเยี่ยมมากเลยอะยังไม่อยากเป็นแบบนั้นมั่งอะ สไปเดอร์แมนเหรอแต่ว่าก็เป็นแค่หนังนี่นาแต่ว่าเขาอาจจะใช้อะไรก็ได้นะเทคโนโลยีอะไรบางอย่างอะ ฮะจริงเหรอจริงสิจริงเทนอะเคยไปสอบถามรุ่นพี่ของเทนมาแล้วรุ่นพี่ของเทนอะเป็นนักแสดงหนังแหละโอ้ยสุดยอดไปเลยอะเฮ้ย เฮ้ยเอมมี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนมั่งอะแต่เอมมี่ผู้หญิงไม่ใช่หรอผู้หญิงก็เป็นได้มั้งโถเอ้ยเฮ้ยเทนแล้วเข้าตามเอมมี่มาเอมมี่รู้แล้วว่าจะต้องไปขอเทคโนโลยีแบบนั้นที่ไหน เหรอที่ไหนอ่ะ จะไปที่อะไรอ่ะที่ก่อสร้างเหรอที่เขาแบบว่ามีหุ่นยนต์แบบว่าอะไรสักอย่างอ่ะชุดสไปเดอร์แมนอ่ะเอาไหมอ่ะ ไอ้ไม่ได้ไม่ได้เอมมี่อาจจะไม่ใช้พวกนั้นหรอกเอมมี่อยากได้พลังจริงๆเลยอ่ะงั้นลองไปถามเจ๊คนนั้นดีกว่าเนอะอ๋อ เจ๊คนไหนอ่ะอ้าวก็เจ๊คนนั้นไงเจ๊ที่ศาลเจ้าว่ะอ๋อเหรอใช่ใช่ว่าแต่เทนอาจจะไปว่าเปล่าวะ ก็ไปนั่นแหละเอมมี่ก็ชวนมาแล้วนี่นาทำไมจะไม่ไปกันเล่ามาเร็วปุ๊กปิ๊กลงมาเร็วไงร้อนน่วยนุดอุ้มเราดีได้ได้ได้ฉันอุ้มอยู่นี่ไง วินี่ไงเจ๊คนนั้นนั่นยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยกำลังขายอ่ะขายหวยอ่ะไม่ใช่หวยนะเอมมี่แต่ว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออคือว่าขอสอบถามเรื่องพลังวิเศษหน่อยได้ไหมคะ หา จะเอาอะไรหรือ หนูอยากเป็นสไปเดอร์แมนอะหาสไปเดอร์แมนโอ้โหหนังดังๆนั่นน่ะเหรอโอเคไปขอพรได้เลยนะจ๊ะเฮ้ย เทนเขาบอกให้ไปขอพรน่ะ แล้วมันจะได้อะไรเรางั้นเอมมี่ขอลองขอดูก็แล้วกันโอมเพียงเพียงเพียงโอมเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่มันประกายระยิบระยับอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรกันน่ะมันคืออะไรอะเทน เทนก็ไม่รู้อะนะงั้นขออีกรอบหนึ่งดิโอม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 เพียงโอมโอมโอมเพียงอ้าวไม่ขึ้นอะสงสัยขอได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็สมหวังไปเลยสินะแต่ว่าเอมมี่ก็ไม่รู้ว่าจะสมหวังหรือเปล่าอะดิ ก็คงน่าจะสมหวังละมั้งงั้นเอมมี่ขอไปทดสอบดูหน่อยก็แล้วกันนะ อ๋อ ทดสอบเหรอ ใช่ใช่ใช่ทดสอบทดสอบเอ้า แล้วทำไมจะต้องทดสอบด้วยอ่ะอ้าวก็พลังที่เอมมี่ได้มามันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะขอไปแต่งตัวแป๊บนึงนะอ๋อแต่งตัวอีกแล้วเหรอโอ้ยเปลืองค่าซื้อชุดอีกแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย จะถอนหายใจทำไมเนี่ยเทนเฮ้ยซื้อชุดนิดซื้อชุดหน่อยเองเฮ้ยทำเป็นงกไปได้แต่ว่ายืมเงินหน่อยจีเฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีมายืมเงินเฉยเลยเฮ้ยเอางั้นก็ได้เฮ้ยแต่ว่าอย่าซื้อของแพงมากอะได้แต่ว่าที่จริงแล้วเอมมี่มีอยู่แล้วแหละฮะมีอยู่แล้วเหรอใช่เฮ้ยไม่ต้องซื้อแล้วเอมมี่อาจจะใช้ชุดเก่าก็แล้วกันนะแล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยนิดหน่อยเลยเหรอมันจะเยอะเกินไปไหมเนี่ยไม่เยอะหรอกนะโถเอ้ยเชื่อใจเอมมี่เถอะนานะเฮ้ยเชื่อก็เชื่อเอางั้นก็ได้โถเอ้ย ชุดไหนดีอ่ะเนี่ย อันนี้ชุดเอมมี่อันนี้ชุดของคุณแม่ นี่ชุดแฟรี่ที่เราเคยใส่เป็นอาซึนะ อันนี้ก็ไม่ดูอ่ะดูไม่ได้อ่ะชุดสไปเดอร์แมนเฮ้ย เดี๋ยวมีชุดหนึ่งที่เหมือนกันนี่นานี่ไง ชุดนี้เลยเป็นไงโอ้โห สวยเลิศใช่ป่ะล่ะโอ้โห สวยมากเลยโอเคเดี๋ยวไปโชว์เทนก่อนดีกว่าเนอะทุกคนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ปุ๊กปิ๊กกับเทนยังอยู่ดีไหมเนี่ยแต่ว่าทำไมวันนี้โบ้ไม่มาล่ะเนี่ยแปลกๆแฮะ เอาล่ะเทนเอมมี่เสร็จแล้ว อ๋อตัวอะไรเนี่ยก็สไปเดอร์แมนไงจะตกใจไปน่ะ อยู่ดีก็แปลงร่างเฉยแต่ว่าก็เหมือนอยู่นะใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าเทนง่วงนอนแล้วอะ ฮะง่วงนอนแล้วเหรอใช่ให้ตื่นมาดูหนังแต่เช้าเลยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เอาก็ไปโรงหนังไม่ได้นี่นาอ่ะงั้นนายก็ไปนอนซะนะโอเคโอเคราตรีสวัสดิ์เอมมี่ราตรีสวัสดิ์แต่ว่ายังไม่กลางคืนเลยนี่นาสงสัยเทน่าจะง่วงนะเพราะว่าเอมมี่อ่ะเรียกอ่ะเทมาตั้งแต่เช้าเลยอ่ะเนอะปุ๊กปิ๊กเด้อใช่แล้วล่ะ ว่าแต่นี่ตัวอะไรเนี่ยเอมมี่ไงร่างสไปเดอร์แมนแมน เฮ้ยนี่ใครเนี่ยตัวประหลาดจังแฮะไปดีกว่ากลับบ้านดีกว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาว่าอย่างงี้อ่ะเนี่ยอ้าวก็เป็นตัวประหลาดจริงๆนี่นาโถเอ้ยปุ๊กปิ๊กเฮ้ยอยากนอนจังเลยแต่ว่าแดดตรงนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมานอนตรงนี้ดีไหมนะเฮ้ยเดี๋ยว นี่มันกลิ่นอะไรอ่ะ เฮ้ยไฟไหม้โอ้โห รู้แล้วว่ากินอะไรกินไฟนี่เองโอ้โหทำไมไฟไหม้อะเนี่ยบ้านตรงข้ามด้วยโอ้ยลามมายันกำแพงเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรอะเสียงอะไรอะช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยช่วยด้วยเฮ้ย มีคนอยู่ข้างบนอุ้ยแย่แล้วอย่างนี้จะต้องเรียกนักดับเพลิงมาหรือไม่ก็คุณตำรวจช่วยด้วยครับ เฮ้ยปุ๊กปิ๊กฉันอยากได้งานทำอ่ะ อยากได้งานทำหมอนุช ก็ไปร้านซ่อมรถดิมีของให้ยกตั้งเยอะตั้งแยะได้ตังอีกต่างหากไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นโถเอ้ยนายนี่ไม่เข้าใจอะไรฉันเลยนะเนี่ย ที่ฉันอยากได้งานทำก็เพราะว่า งานของฮีโร่อะงานของฮีโร่อะฉันจะได้แบบรับเกียรติอันยิ่งใหญ่ไหนดูสิ คุณลุงไม่รู้จะชนเจ๊เสื้อเหลืองนี่ไหมเนี่ยก็ไม่ชนหรอกมั้งเอมมี่เฮ้ยกี้กังวลไปได้ แต่ว่าบางทีอะคุณลุงคนนี้ก็ชนนะนั่นไงไปแล้วไปแล้วไปยังไปแล้วไปแล้ว ฮะ เฮ้ยวันนี้มีมารยาทนะเนี่ยไม่ชนแฮะ ท้องฟ้าก็ดูดีนะเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ปุ๊กปิ๊กฉันได้ยินเสียง เสียงอะไรอ่ะนุชมันคืออะไรสักอย่าง ตอนแต่งตัวฉันได้โดนแมงมุมกัดมาแล้วฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนไฟไหม้คนร้องกรีดกรารแต่ว่าสังหรณ์ใจแปลกๆนี่กระโดดขึ้นไปกันเถอะเอ้ยเอมมี่กระโดดสูงเกินไปแล้วไอ้เอมมี่ไปอะไรของเอมมี่เนี่ยไอ้เอ้ยปุ๊กปิ๊กกลัวความสูงไปเถอะหน้าปุ๊กปิ๊กเฮ้ยนั่นไง นั่น เฮ้ยมีคนขอความช่วยเหลืออยู่ไปเร็วปุ๊กปิ๊กเฮ้ย ไอ้นุชทำอะไรของนุชก็ไม่รู้เนี่ยไอ้ช่วยด้วยไอ้ ปุ๊กปิ๊กนายเป็นไรบ้างอะ เราไม่ไหวแล้วอ่ะไอเอาเราลงไปทีเซ ได้โอเคเอ้า เดี๋ยว โหเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยคุณนะเนี่ย นี่เทเหรอก็ใช่นะสิโถเอ้ยเล่นมุกกันอยู่ได้เฮ้ยเอาล่ะปุ๊กปิ๊กนายอ่ะต้องรออยู่นี่นะ เราอยากไปกินปลาทูอ่ะ
ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยครับช่วยผมก่อน ตัวแดงๆข้างล่างนั่นช่วยผมก่อนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันอาจจะต้องขึ้นไปช่วยแล้วอ่ะปุ๊กปิ๊กนายอ่ะควรรออยู่ที่นี่นะ ก็ได้นะก็ได้อะนุชถ้าให้ปลาทูนะโอเคปุ๊กปิ๊กนายรออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะโอเคโอ้ยโอเคก็ได้ เฮ้ยเอมมี่นี่หาเรื่องตลอดเลยแฮะโอ้ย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 ร้อนร้อนเฮ้ยเฮ้ยร้อนไปหมดแล้วเฮ้ยร้อนจริงๆเอ้ยร้อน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 เลยช่วยด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยว คะ นั่นไงทางออกนั่นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนั่นไง เอมมี่อาจจะต้องใช้ทางออกตรงหลังคาทางเข้าดิไม่ใช่ทางออกโอเค อึบ อึบ บนี่ นี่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 กระโดดขึ้นมาได้แล้ว โอเคใจเย็นๆนะคะฮีโร่มาช่วยแล้วนี่มาแล้ว
เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวทำไมหน้าตาประหลาดแบบนี้ล่ะเนี่ยอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะเฮ้ยช่วยด้วยครับตัวประหลาดอุ้มผมเฮ้ยช่วยด้วยคุณต้องรู้ช่วยด้วยตัวประหลาดคนแปลกหน้าอุ้มผม
เฮ้ยใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ
เฮ้ยผมใจเย็นๆไม่ได้หรอกคุณอุ้มผมทำไมเนี่ยผมอยู่อย่างนี้มันก็สบายอยู่แล้วอุ่นๆร้อนๆดีเฮ้ยแต่ว่าเอาผมลงไปก่อนได้ไหมเนี่ย
คุณจะเอายังไงกันแน่คะเนี่ย
เอาผมลงไปแล้วปล่อยผมเดี๋ยวดิเฮ้ยผมไม่ต้องการให้ตัวประหลาดช่วยนะ
เฮ้ยเขาเรียกฉันว่าตัวประหลาดอะปุ๊กปิ๊ก หาไม่งองแงอะไรนะโนดโถ่เอ้ย เฮ้ยปุ๊กปิ๊กนายนี่ช่วยอะไรฉันไม่ได้เลยนะไอ้ก็ช่วยไม่ได้อยู่แล้วนะสิเฮ้ยบนอยู่ได้ เฮ้ยเขาไปแล้วอ่ะ เฮ้ยงั้นเอมมี่ขอไปพักหน่อยก็แล้วกันเอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนั้นเนี่ยเทนเราไปหาอะไรกินกันดีไหมอ่ะ
ก็ดีนะเอมมี่งั้นไปกันเลยไหมอ่ะ
ก็ดีนะไปไปไป อร่อยจังเลยนะเทนนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่อร่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วล่ะอร่อยมากๆเลยล่ะเค้กเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิไอติมมะม่วง
เฮ้ยไฟไหม้ตรงนั้นยังไหม้ไม่หยุดเลยนะสงสัยต้องเรียกนักดับเพลิงมาแล้วสิ
ใช่แล้วล่ะงั้นเอมมี่ขอไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยนะเทนเนอะ
งั้นคราวหน้าเทนจะไปเป็นสไปเดอร์แมนมั่งนะเท่สุดๆเลยแหละ
โอเคโอเค เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า